ขายดีไหมคะแม่คะกาแฟสด
มาช่วยอุดหนุน
ร้านอะไรคะ
อะร้านน้องฟ้ากาแฟสดจ้า
น้องฟ้ากาแฟสดนะคะ ที่นี่
แยกห้วยตะปอก
อะไรนะ ที่นี่ห้วยตะปอก
กาแฟสดคาปูชิโน่
ที่นี่ห้วยตะปอกนะคะ กาแฟสดมีขายนะคะ น้องฟ้ากาแฟสดอยู่ตรงนี้นะคะ
น้องฟ้ากาแฟสด
แวะชิมได้นะคะ ใครง่วงเหงาหาวนอน
อย่าเพิ่งปิดยายชิมก่อนอร่อยไหมบอกใส่เข้าไปในนั้นด้วย
โอ้ยลืมบอกว่าเอารสอะไรนะเอารสอะไรให้
อ้าวคาปูทำอ่อนให้
คาปูชิโน่เหรอ เพราะเมื่อเช้า
ไม่ได้ทำเอสเปรสโซ่เด้อ
ส่วนมากจะกินเอสเปรสโซ่แต่ไม่ได้ใช้พลังงานก็ไม่กิน
เอออย่าเพิ่งไป
อร่อยค่ะ หอมมากกาแฟใช้กาแฟอะไร
นี่ โรละ เดือนละ450กาแฟจากเชียงราย
อืม
เป็นกาแฟ
ก็ถูกแหละ เคยซื้ออยู่600
ไม่แพง 400กว่าบาท440 บาท
อาราบิก้าหรือโล
อะอาราบิก้าโลไม่ได้โลมาทำกาแฟสดไม่ได้มันเปรี้ยว
อืม
ใครอยากกินโลก็ต้องไปกินหนุนกาแฟ3 in 1
อาราบิก้านะคะ เออ
ได้ค่ะ
รสชาติถึงใจอยู่
ได้อยู่
ถ้าไม่ใช้พลังงานก็
นุ่มๆไป
นุ่มๆไป แต่ถ้าง่วงมากก็คือ
เอสเปรสโซ่เข้ม
เอสเปรสโซ่นะคะ นี่นะคะแม่ค้าคนสวยหลานสาวคนสวย
ๆงาม งามค่ะ
งามนะคะ
งามค่ะ
เนี่ยขายต้นไม้ด้วย
นี่ไงร้าน
ที่เขามีแจกก็มาแจก ย้ายมาอยู่บ้านละ
ย้ายดิมีใครดู
โอเค
ย้ายมาอยู่บ้านกับตากับยายแล้วจ้า
แม่ฟิล์มไม่มาละ
มาเดี๋ยวก็มา
อืม
ก็ใช้เวลาหน่อย ให้เวลาเขาหน่อยอย่าไปเร่งรีบเขา
มาดอก ดูแล้วก็คงไม่มาดอก
อืม เป็นไง
โอ้ ถ้าเขาไปภูเก็ตน่ะฝันไปคือจะกลับง่ายน่ะ ผู้หญิงน่ะเขามีให้เลือกเยอะนะคะ อย่าหวังไปว่า
อย่าคิดว่าเขาจะไม่มีทางเลือก
เอออย่าคิดว่าเขาจะไม่มีทางเลือกนะคะ บอกก่อน
บอกซะก่อน
ถ้าจะไปเนี่ย บอกซะก่อน
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็มันก็ให้มันไปดูนั่นแหละก็ให้มันไปดูลูกดูเมียนั่นแหละถ้าเกิดว่ามันเอามาได้ก็แล้วแต่มันถ้ามันเอามาไม่ได้ก็คือว่าก็ต้องทำใจ
เดี๋ยวขอลงคลิปก่อนนะคะ นี่ คุณพี่สะใภ้ ดูทำหน้าพี่สะใภ้ นั่งบ่น
ค่ะก็ต้องบ่นนะคะ
<laughs> ดูหน้านะคะ
บั่นทอนไปมากเลย
อย่าคิดมาก